สวัสดีครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด วันจันทร์ที่สามสิบมิถุนาสองห้าหกแปด งวดสุดท้ายของเดือนมิถุนาเนาะพี่น้องเนาะคือวันจันทร์นี่แหละ วันที่สามสิบนี่ วันที่หนึ่งกับแม่นรัฐบาลไทย มาในวันพุธกับวันที่สองคนละบัดพี่น้อง ลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดลาวพัฒนามันออก เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด ล่างสี่เจ็ด ของปูของปูศูนย์เจ็ดนั่นเลขวิ่งเข่าบนล่างเข่าตัวเน้นพร้อม จับคู่เป็นตัวกลับก็ถือว่าเข่าเพราะว่าเลขปูบ่ได้ปักหลักเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ บัดชีว่า แม่นหลังหวยออกว่าแม่นไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งนี่มาบนล่างเลยล่ะ แปดเจ็ด กับสี่เจ็ด จับคู่เข่าตกกลับ ก็ถือว่าเขาเพราะว่าเลขปูบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับเห็นบ่เข่าตัวเน้นพร้อมนี่พี่น้อง ปูเน้นติดเจ็ดเห็นบ่ ถ้าเฮาลูดเอานี่ได้บนได้ล่างเลยล่ะ ส่วนจับคู่นี่เข้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่ เรามาตามกันต่อวัน วันจันทร์ที่สามสิบปู่ศูนย์เจ็ด อืมใช่ละ ใส่นอปู่ศูนย์เจ็ดอยู่ ปู่ศูนย์เจ็ด วิ่งลูดบนล่างเอา คือได้ตกเก่า ได้ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เน้นตัวเก่าพร้อมเดี๋ยวเขียนให้เบิ่ง เขียนแล้วแล้วเขียนให้เบิ่ง ได้ตัวเก่าตัวเดิมแล้วก็เน้นตัวเก่าตัวเดิมต่างหาก หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดก็เน้นเจ็ดตัวเก่า มันเป็นของเก่าเด้อพี่น้องของใหม่ เดี๋ยวเขียนให้เบิ่ง ตัวเลข บ่เห็น ตัวน้อยอะไรกันแน่บ่เห็น ห้าเจ็ด จับคู่คนละตัวอยู่ เฮ้ยเจ็ดห้า เจ็ดห้าได้พี่น้องว่าเป็นห้าเจ็ด หกห้า แปดห้า เลขวิ่งเงิน หกกับเจ็ดตัวเก่าตัวเดิม ก็จับคูณคนละตัว โอ้เจ็ดหกนี่งามอยู่ดิ มันมักมาเลขพี่เลขน้อง เอาหกหกก็มีมาอีก แปดหก เจ็ดแปดก็มีมา ออก ออกแปดเจ็ดล่ะคิดมาเจ็ดแปดบ่ แปดหกหกแปดกลับในตัวละพี่น้อง เจ็ดแปดแปดเจ็ดบ่มาเข้าตัดออกได้ได้อพี่น้องให้ขี้เลียหน่อยคู่เด้ เห็นบ่ แปดเจ็ดเจ็ดแปด ให้ขี้เลียหน่อย ส่วนตัวเน้น เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดแปด ออกแปดเจ็ดอะไรมาเจ็ดแปดวะ เน้นคือเก่าละพี่น้อง เน้นติดเจ็ดคือเก่า อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอครับผมเดี๋ยวขีดทวน ลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดวันจันทร์ที่สามสิบมิถุนายนนี่ เดี๋ยวของเขาเทียบเบื้องน้ำ แต่ว่าจับคู่คนละตัวอยู่แต่ว่าเลขวิ่งตัวเดียวกันเนาะน้องเนาะ ของเทียบของเก่าเบื้องสนาม เลขวิ่งตัวเดียวแล้วก็เน้นตัวตัวเก่า นี่ อันนี้คือของเก่ามีวันที่บอกกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือของใหม่ ก็วิ่ง เจ็ดกับหกตัวเก่าตัวเดิมแล้วก็เน้นเจ็ดพร้อม ส่วนจับคู่เนี่ยก็ เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดนี่ หกห้าหกหกหกแปด แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนี่ ปูเน้นเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดนี่พี่น้อง มันได้ตกก็ได้ตกเก่านะพี่น้องหกกับเจ็ดเลขวิ่งอันนี้ก็หกกับเจ็ดเจ็ดกับหกตัวเก่าตัวเดิม แต่ว่าจับคู่ มีเปลี่ยนแปลงแน่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืมเอาของเก่าเทียบให้เบิ่งน้ำนะ แล้วก็มาเบิ่งลายมือปูบัดนี้ เพราะว่าบ่แม่นของเก่ามาลงพี่น้องปูเขียนอยู่ว่าวันที่สามสิบนี่ อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปูศูนย์เจ็ดหลายขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม